แล้ว มุมนี้จะเป็นมุมขายของที่ระลึกก่อนถึงสนาม ก่อนเข้าสนาม นี่ อันดับแรกเราไปซื้อป๊อปคอร์นก่อน ไป เรามารอป๊อปคอร์นกันก่อน ตอนนี้ท็อปจะกินป๊อปคอร์นใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อน ด้านนี้ค่ะ นี่ เข้าไปซื้อตรงนี้เลย เดี๋ยวเรารอซื้อตั๋วกันก่อน ก่อนที่จะเข้าสนาม ตอนนี้เราได้บัตรแล้ว เรามาดูมุมที่มุมเสื้อก่อน
เราจะล้มจะลุกจะพลิกจะคลานจะยืนจะหยัดก็คิดเอา เทหัวใจทั้งหมดให้เหงื่อทุกหยดกำหนดชีวิตเรา ถ้าเสียงนกหวีดไม่จบจะสู้จนหมดนั่นแหละชีวิตเรามีสองเท้าเป้าหมายคือยิงประตู
เสียงดังหน่อย
เชียร์ลั่นรู้ไว้มาจากลูกปู ไม่มีคำว่า
เราอยู่โซนนี้ ป๊ากับต๊อบอยู่โซนนี้ ไปด้านโน้นเลย ไปด้านไหน ต๊อบ ด้านนี้ลูก โน่นไปสูงๆ เลยเรา นู่น นี่เราเลาะ มาแล้ว
เป็นการ
มาแล้ว มาแล้ว
สโมสรทัพหลวงยูไนเต็ด พบกับมหาสารคาม FBT FC
ต๊อบว่าไง มาแล้ว มาแล้ว เดินแล้ว เดินลงมาสนามแล้ว ต๊อบว่าไง ต๊อบจ๋า มาแล้ว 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 จะกินอีกแล้ว บอลก็เตะไป มาแล้ว มาแล้ว
2-2
โอ้ ส่วนท็อปก็ ยังกินอยู่ ตอนนี้ บอลที่สนามก็กำลังดุเดือด เลาะขอบสนามเปิดมาแล้ว โอ้โห ทำได้ดีลูกนี้ ตัดภาพมาที่ท็อป ก็ยังกินอยู่ ก็ยังกินอยู่เหมือนเดิม ดูเอาเพื่อนๆ มากินชัดๆ วันนี้ เต็มมือ ก็ยังกินอยู่ ยังกินอยู่ เปลี่ยนจากขนม ตอนนี้มาเป็นน้ำละ บอลก็กำลังจะเตะ เตะมุมกัน ซูมไปดูนิดนึง พร้อมแล้ว เปิดมาแล้ว
สวัสดีครับ
ไม่ได้ กลับมา ตัดภาพมา เพื่อน ก็ยังกินเหมือนเดิม มีความสุขกับการกินมากๆ เขาก็ยังกินอยู่ บอลเขาก็เตะเหมือนกัน ตัดกลับมา ท็อปก็ยังกินอยู่ บอลก็เตะ กลับมา คนก็ยังกินอยู่ คนก็กินอยู่เหมือนเดิม บอลก็เตะไปสิ กลับมาเขาก็ยังกินอยู่
สามท่านนะครับ มารับรางวัลนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
พักครึ่งละตอนเนี้ย
นุชริยานะครับ
สกอร์เท่าไหร่คะ
เขตวิทยาการนะครับ
ไม่ได้ 10 ยังไม่ได้ 10 ลูก ยัง 0-0
ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
เฮ้ย ยัง 0-0 อยู่
ก็โดยทางด้านของมหาสารคาม
0-0 อยู่นะ
เป็นผู้สนับสนุนนะครับ สนับสนุนหลักให้กับสโมสรของเรานะครับ แล้วก็เป็นคุณนุชริ
เขาก็สนุกของเขา
นุชริยานะครับ มาเป็นผู้จับให้นะครับ นี่ครับเสื้อนะครับ อันนี้คือรางวัลที่ 3 นะครับ เป็นเสื้อยืดเหมือนผมใส่นะครับ
เหนื่อยหรือยัง
มูลค่า 350 เดี๋ยวเราเชิญน้องจอร์ดนะครับน้องจอร์ดอ๋อน้องแบงค์
หอบเลยทีนี้
ใบแรกครับเป็นรางวัลที่3นะครับเป็นเสื้อยืดก่อนครับ ผู้โชคดีครับ
ช่วง พัก มอบของรางวัล
บัตร80 บาทได้แก่บัตร E 00 E 0097ครับเป็นรางวัลที่3นะครับ
นี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ให้ท็อปช่อง Top Family ด้วยนะครับ เราจะพาไปดู อะไรอีกครั้งต่อไป bye bye